มีเด็กคนหนึ่ง แม่พาเข้ามา ในวัดนี่แหละ นะแม่มาเสร็จ ตอนนั้นยังใช้ศาลาหลังนั้นอยู่ ศาลาหลังนี้ยังไม่มี นะแม่ก็ถือหิ้วถังหิ้วของทำบุญมา เปิดประตูเข้ามาวาง ลูกยังไม่โผล่เลยนะฮะลูกยังไม่อยากจะลงรถ นะลูกยังไม่อยากลงรถลูกสาวอายุ16นะไม่อยากลงรถแม่เนี่ยขนของมาเสร็จก็ไปลากเปิดประตูลากแขนลูกมานะจูงมือเข้ามา เราก็มานั่งแล้วนั่งรอ นะรู้ว่ามีคนมาเขาก็ไปนิมนต์แล้วเราก็มานั่งรอ พอมาถึงเขาก็กราบ หันไปส่งตาเขียวๆให้ลูกสาวนะกราบสิ ประมาณนี้นะตาเขียวๆหน่อย เด็กมันก็เสียไม่ได้ก็ต้องกราบเหมือนเอามือตะปบกบเขียดอะไรสักอย่างหนึ่งปบปบปบเขาให้ นะ <coughs> ทีนี้แม่ก็รายงาน ท่านอาจารย์ ช่วยลูกสาวโยมด้วย ช่วยยังไงหรือโยม <laughs> จะให้ช่วยยังไงดี นะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความเห็นว่า ทำไมจะต้องเป็นศาสนาพุทธ ทำไมจะต้องไปที่วัด ศาสนาไหนก็สอนคนดีทั้งนั้น ที่ไหนเราก็ทำดีได้ทำไมจะต้องเป็นที่วัด ทำไมจะต้องให้หนูเป็นพุทธ ทำไมแม่จะต้องมาบังคับหนูแบบนี้ หนูก็เป็นคนดีนะแม่ นะหนูก็ไม่ได้เป็นคนเก่งมาเรเกเรเกะกะระรานใครที่ไหน นะเด็ก อันนี้เด็กไม่ได้พูดอะไรหรอกแม่รายงาน ท่านอาจารย์ช่วยแก้ความเห็นผิดให้ลูกสาวโยมด้วย เราก็หันไปหาเขา นะ ก็ปฏิสันถานด้วยการ สร้างความคุ้นเคยใช่ไหมฮะ มีการถาม มีการ ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะพูดคุยด้วยนั่นแหละ นะหลังจากพูดคุยถามไถ่ทำอะไรอยู่ที่ไหน นะลำบากมากไหมเรียนหนังสือเราก็ถามเป็นการ เรียกว่าเปิดช่องสร้างความคุ้นเคยใช่ไหมฮะเขาจะได้กล้าคุย ทีนี้พอถามกันประมาณสั้นๆประโยคสองประโยคก็เลยถามว่าก็เลยบอกว่า หนูเป็นคนดีใช่ไหม พระอาจารย์เท่าที่ดูเท่าที่ฟังจากแม่เล่ามาเนี่ยพระอาจารย์ยอมรับว่าหนูเป็นคนดีนะ คุณครูของหนูที่โรงเรียนหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ ที่หนูรู้จักเป็นคนดีมีบ้างไหมเขาบอกมีนะ มีแต่คนดีๆแหละนะ ท่านก็ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้คำที่แนะนำที่ดีๆทั้งนั้น นะคนดี พระอาจารย์เห็นด้วยเลย เห็นด้วยหนูเป็นคนดีคนที่กล่าวมาก็เป็นคนดี แต่คนดีอย่างหนูและคนที่หนูกล่าวถึงเนี่ยมีความทุกข์ไหม มีความทุกข์ไหม เราก็เปิดประเด็นถามว่า หงุดหงิดอึดอัดรำคาญเครียด อะไรพวกนี้เนี่ยเป็นความสบายหรือไม่สบายใจเขาบอกไม่สบาย แล้วหนูเคยเป็นไหม เขาก็นั่งคิดอยู่พักหนึ่งเขากล้าพูดแล้ว เคยเป็นครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าครั้งนั้นเนี่ยคิดมากถึงขั้น นึกอยากจะหายาพิษเลยนะ มันไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงขนาดนั้นในชีวิตเขาบอกว่า คุณครูบอกให้แบ่งกลุ่มในห้องเรียนนะ แบ่งกลุ่มเพื่อทำงานอะไรสักอย่าง นะนำเสนองานที่คุณครูจะมอบหมายปรากฏว่า ในห้องเนี่ยเพื่อนไม่ให้แกเข้ากลุ่ม มีอยู่คนเดียวเข้ากลุ่มไหนก็ไม่ได้เพื่อนไม่รับไง นั่นฤดลถ้าเราไปเรียนหนังสือแล้วอยู่ในห้องเดียวกับเพื่อนแบบนี้จะรู้สึกยังไงอ่ะ แกบอกว่าตอนนั้นน่ะหนูเครียดมากเลย ไม่กล้าเล่าให้แม่ฟังด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเด็กวัยเดียวกันใช่ไหม แต่ก็ได้แต่น้อยใจมากตอนนั้นน่ะไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ร้องไห้อยู่คนเดียว คิดมากเลยว่าจะไปเข้าห้องน้ำไปหายาพิษไปอะไรไป เรื่อยเปื่อยไปเลยนะ ตอนนั้นน่ะทุกข์ที่สุดเลย พอดีคุณครูเขาเดินผ่านมาเห็น นะคุณครูเขาก็เลยมา เห็นอาการก็เลยมาคุยด้วย นะเขาก็ไปบอกครูฝ่ายปกครองฝ่ายแนะแนวเขาก็เรียกเด็กเข้าไป พูดคุย แล้วก็ไปช่วยคุยกันมีคุณครูไปคุยกับเพื่อนในห้องเรียน มันอาจจะเกิดอาการเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่า นะคือเด็กเนี่ยเขามั่นใจมากว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนเลย ทำไมเพื่อนจึงต้องมาตั้ง แง่แอนตี้เขาหนักขนาดนี้เรียกว่าเขาอยู่กลุ่มไหนก็ไม่ได้อะนะตอนนั้นน่ะหนูทุกข์มากเลย เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะบอกว่าคนดีอย่างหนู หรือบุคคลที่หนูรู้จัก นะต่อให้ไม่เล่าให้ฟังพระอาจารย์ก็น่าจะเดาได้ว่า เคยทุกข์ คนดีอย่างหนูก็เป็นทุกข์ อย่างที่เล่าเนี่ยทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ แต่ศาสนานี้สอนวิธีดับทุกข์พวกนี้ได้ สอนวิธี ดีเหนือดี หนูเป็นคนดียังไม่พอต้องดีเหนือดี เด็กตาโตเลยนะอะไรคือดีเหนือดีอีกละเนี่ยไง ตั้งแต่นั้นมาก็เลยมาเรียนธรรมะเลย เด็กคนนั้นเนี่ยยังเรียนอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้มานานแล้วเพราะตอนนี้เขาก็เรียนจบโตไปทำงานน่าจะแต่งงานไปแล้วแหละ ไปอยู่ไกลซะด้วยได้ยินว่านะ ลงไปอยู่ทางภาคใต้นู่นนะฮะ แต่เคยเด็กคนนี้เคยเรียนหลักสูตร10 ชั่วโมงนะฮะ มาฟังธรรมตามกาลเห็นไหม เขาอยากเป็นคนดีเหนือดีแล้ว ดีเหนือดีบางทีผมก็ใช้ศัพท์ซุปเปอร์แมน <laughs> <laughs> คนมีปากเนาะพูดอะไรก็พูดไปแต่ผมก็ต้องอธิบายนะ คนดี สังคมก็ยอมรับว่าเป็นคนดีแต่มีกิเลส กิเลสเหล่านี้ทำให้เกิดทุกข์ได้ แต่ในศาสนานี้เชื่อไหมว่า มีวิธีเอากิเลสพวกนี้ให้มันหายสนิท จากนั้นคนดีเช่นหนูจะไม่ทุกข์อีก เพราะว่าที่เรายังทุกข์อยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันยังอยู่ไง นะ เราก็เลยถามเขาเชื่อไหม เชื่อไหมเนี่ยเขาก็มองตาแป๋วเลย เราก็พูดก่อน อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเขาจะพูดว่าเชื่อ ถ้าหนูบอกว่าเชื่อเนี่ย พระอาจารย์ก็พูดต่อไม่ได้ นะเพราะว่าถ้าไม่ยอมบอกว่าเชื่อเดี๋ยวพระไม่ให้พรไง ถึงก็เทศต่ออีกไง เชื่อเชื่อเชื่อท่านเชื่อแล้วเชื่อทุกอย่างอยากรับพรแล้วอยากรับพรแล้วตัดบทใช่ไหมก็ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ฟังก่อนบอกว่าเชื่อเลยผมก็คุยต่อไม่ได้ ผมพูดดักเขาหมดเลย ถ้าหนูจะบอกว่าไม่เชื่อหนูก็เป็นคนไร้เหตุผล คุยต่อไม่ได้ แต่ถ้าหนูบอกว่าขอฟังรายละเอียดหน่อย ขอฟังเหตุผล ขอพิสูจน์ก่อนได้ไหม ถ้าอย่างเนี้ยคุยกันต่อได้ แม้เราชงปิดทางให้หมดแล้วเด็กไม่มีที่ไปก็ต้องฟังทีนี้ นะถ้าหนูบอกว่าไม่เชื่อหนูเป็นคนที่ไร้เหตุผลที่สุดในโลก ถ้าหนูเจอคนแบบนี้ในโลกหนูจะคุยกับเขาได้ไหมไม่ได้คนแบบนี้คุยด้วยไม่ได้ ถ้าตัดบทเชื่อแบบตัดบทเฉยๆจะได้ตัดรำคาญก็คุยต่อไม่ได้ ไม่ใช่คนที่น่าคุย คนที่น่าคุยคือคนที่บอกว่า ขอฟังหลักการเหตุผลดูก่อน ขอเชื่อมโยงว่าเหตุกับผลเข้ากันได้ไหม ขอลองดูสักระยะว่าจะได้ผลจริงไหม แล้วจะมาบอกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าอย่างนี้จะคุยกันได้ เด็กก็เลยต้องมาเรียนต่อไงเพราะเราไปพูดไปซะแบบนี้ <laughs> นะแต่ผมก็พูดประมาณนี้กับทุกคนนั่นแหละนะครับ แต่พูดไปแล้วก็หายจ้อยซะส่วนใหญ่ <laughs> หายจ้อยซะเป็นส่วนใหญ่ท่านก็คิดดูหลวงพี่นฤดล ผมก็แบบนี้แหละคุยก็คุยแบบนี้แหละ นะคล้ายๆรอปจ เล่นปนจริงนี่แหละนะฮะ แต่ในเล่นเนี่ยก็คือสร้างบรรยากาศนะ ไม่ใช่เล่นแบบเท็จนะฮะสร้างบรรยากาศ ส่วนเป้าหมายก็คือว่าตัวจริงตัวสาระที่จะให้เขาได้คิด นะเด็กคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะ แต่ถามว่าลืมไหม ขนาดพวกเราฟังทุกวันยังลืม ผมไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เนี่ย10 ชั่วโมงยังอยู่ในใจเขาอย่างแม่นเป๊ะไม่ใช่หรอก เขาคงจะลืมแล้วแหละอาจจะเหลืออยู่ค้างบ้างนิดๆหน่อยๆ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเหมือนไม่ใช่เล็กอย่าว่านั่นแหละ นะเพราะไม่ใช่เล็กเรียนมาปีหนึ่งสรุปแล้ว ได้อะไรไม่ใช่เล็กเรียนมา1 ปี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว <laughs> โอ้ย มีปากอีกแล้วหลวงพี่ดอน คนมีปากก็พูดไป นะ <coughs> ตามกฎแห่งมรรคจิตเนี่ยเขามีแค่นี้ นะเป็นผลปฏิบัติสูงสุดมีเฉพาะในพระศาสนานี้ นะรอยเท้าไม่มีอยู่บนอากาศชั้นใด นะพระอริยะทั้งสี่ คำว่าพระอริยะทั้งสี่บางทีท่านเรียกว่าสมณะทั้งสี่ สมณะทั้งสี่เคยได้ยินคำว่าสามัญญผลไหม สามัญญผลเคยได้ยินไหม มาในพระสูตรสูตรหนึ่งสามัญญผลสูตร คำว่าสามัญญผลแปลว่าอย่าไปแปลว่าผลทั่วไปนะ สามัญญะมันแปลว่าทั่วๆไปก็ได้ แต่สามัญญผลมาจากคำว่าสมณะ สมนัสสะภาโวสามัญญัง นะความเป็นสมณะชื่อว่าสามัญญะ ผลแห่งความเป็นสมณะชื่อว่าสามัญญผล นะ พระเจ้าอชาตศัตรูไปถามพระพุทธเจ้าว่าบวชอย่างพวกท่านเนี่ยจะได้ผลอะไรเอา ดีอะไรจึงจะมาบวชกัน ความเป็นสมณะเช่นพวกท่านมีผลอะไร พระพุทธเจ้าก็แจงเลย เบื้องต้น คนหนึ่งเคยเป็นมหาดเล็ก เคยเป็นทหารรับใช้ของมหาบพิตร นะเขานั้นเนี่ยต้องตื่นก่อนนอนหลังคอยฟังคำรับสั่ง ปฏิบัติตามที่สั่ง นะต่อมานะจะมีเหตุใดก็ตามแต่เขาลาราชการได้ ออกไปแล้วก็ไปบวช พอเขาบวชเป็นบรรพชิตแล้ว พระองค์จะไปเรียกใช้เขาเหมือนเดิมไหม ไม่ได้ท่านตามกฎของโลกเราต้องให้เกียรตินักบวช ข้าพเจ้าเนี่ยเดินเจอกันสวนทางกันต้องหลีกทางให้ท่าน ถ้าจะเป็นที่นั่งข้าพเจ้าจะไปนั่งสูงกว่าท่านไม่ได้ ข้าพเจ้าต้องลุกให้ที่ท่านนั่งสูงกว่า นะ อันนี้มันเป็นธรรมเนียมที่รู้กันมานานในโลกว่า สำหรับนักบวชเนี่ยคนทั่วๆไปต้องมีกิริยาต่อท่านเช่นนั้น นี่คือพื้นฐานพระพุทธเจ้าบอก คนที่เคยเป็นทาสของพระองค์ แล้วแต่จะสั่งเนี่ยแหละแต่พอเข้าไปบวช เป็นสมณะเห็นไหมว่ามีผลละ ชีวิตระดับชีวิตสูงขึ้นกว่าเดิมละ ตามกฎของโลกที่ให้เกียรติกัน แต่ถ้าท่านนักบวชผู้นั้นไม่ได้สักแต่ว่าได้ถือเพศ ได้รับเกียรติจากสังคมไปบำเพ็ญปาริสุทธิศีล บำเพ็ญฌาน สามารถเสวยสุขในฌานได้ทีละ7 วันก็ได้ นี่ก็เห็นว่าผลแห่งความเป็นสมณะมีอยู่ นะ ทำไมจะต้องมาเคลือบแคลงสงสัยว่าไปบวชเช่นพวกท่านแล้วจะได้อะไร ทำไมไม่ใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานเหมือนคนอื่นๆเขา นะแล้วก็ถ้าท่านผู้นั้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ฌานแค่สมาบัติ แค่อภิญญาที่ได้ นะสามารถเจริญวิปัสสนา บรรลุมรรคผลนิพพานละกิเลสได้ ก็จะเกิดสภาวะได้เสวยวิมุตติสุขเป็นสมณะที่หนึ่งโสดาปัตติผล นะสามัญญผลที่หนึ่งก็คือ โสดาปัตติผล สามัญญผลที่สองผลแห่งความเป็นสมณะที่สองก็ สกทาคามีผลเช่นนี้เป็นต้น นี้คือผลที่พึงพิสูจน์ได้ เป็นประจักษ์ในชาติปัจจุบัน พระเจ้าชาติศัตรูฟังเนี่ยนะ ฟังมาถึงตรงนี้นะ ท่านบอกว่าถ้าไม่ได้ฆ่าพ่อเอาไว้นะ บรรลุโสดาบันนะ แต่แกไปทำปิตุฆาตกรรมเอาไว้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร ก็เลยเลื่อมใสประกาศตนเป็นพุทธมามกะ